สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำ quest ลับนะครับเป็น quest ที่หลังจากทำเสร็จแล้วจะได้เพชรมาถึง 900 เพชรเลยนะทุกคนใครที่กำลังหาเพชรไปสุ่มตัวละครอยู่หรืออยากจะสะสมเพชรนะครับห้ามพลาด quest นี้เด็ดขาดนะครับผมเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man World ในราคาถูกและปลอดภัยอยู่ใช่ไหมงั้นตรงนี้ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม One Punch Man World ในราคาคุ้มๆปลอดภัยการันตีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 500,000 คนถูกกว่าเติมเองแน่นอนเพียงแค่แอดไลน์ @richmanshop ก็สามารถเติมเกม One Punch Man World ในราคาถูกๆเร็วทันใจตลอด 24 ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop เท่านั้นและโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีน 8 เกมลดคุ้มเมื่อเติมผ่านบนเว็บลดสูงสุด 28% โปรโมชั่นมีตั้งแต่วันที่ 9-12 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับผมแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะรับ quest นี้ได้เนี่ยก็ต้องไปทำเงื่อนไขให้มันผ่านก่อนนะครับอย่างแรกเลยก็คือเพื่อนๆจะต้องมีเลเวลทีมถึง 40 ก่อนนะแล้วเพื่อนๆก็ต้องผ่าน quest เนื้อเรื่องสุดยอดอาจารย์ก่อนนะครับผมที่เจนอตสู้กับไซตามะนะใครยังไม่ได้เล่นไปเคลียร์ให้มันเรียบร้อยก่อนนะแล้วก็ในระหว่างที่เราทำ quest นะครับเราจะต้องทำตามเงื่อนไขเท่านั้นนะเราถึงจะสามารถหาสมบัติเจอได้นะครับถ้าเงื่อนไขไม่ครบต่อให้เพื่อนๆไปยืนอยู่ในจุดเดียวกันเพื่อนๆก็จะหาสมบัติไม่เจอนั่นเองนะฉะนั้นต้องดูเงื่อนไขแล้วก็เช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาทำ quest ตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคทีนี้พอเพื่อนๆเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับ quest กันนะครับผมอย่างแรกเลยก็ให้เพื่อนๆ warp มาที่เมือง Z เนาะจากนั้นให้เพื่อนๆเดินเข้ามาที่ท่อระบายน้ำนะครับผมอันนี้ผมจะไม่บอกวิธีมาเนาะหลายๆคนน่าจะมากันเองได้อยู่แล้วนะครับพอเราลงมาที่ท่อระบายน้ำส่วนปลายน้ำได้แล้วนะครับให้เพื่อนๆหันหลังนะครับผมแล้วก็วิ่งออกขวามาเนาะนับจากบันไดตรงนี้นะครับให้วิ่งมาทางขวามือจากนั้นวิ่งขึ้นบันไดมานะครับผมวิ่งตรงไปเรื่อยๆเลย แล้วก็หักขวาขึ้นบันไดมานะครับทุกคนวิ่งหักขวาลงมาอีกจากนั้นเลี้ยวซ้ายนะครับตรงมาเรื่อยๆเลยประตูตรงนี้จะเป็นที่เก็บการ์ดหมายเลข17กับ18เนาะซึ่งการที่จะเปิดประตูตรงนี้ได้คือปวดหัวมากนะครับแล้วพอเราเปิดประตูตรงนี้ได้นะครับข้างในเนี่ยจะมี NPC ให้เรารับ quest อยู่นั่นเองซึ่ง NPC คนนี้ถ้าเราไม่ได้วิ่งมาเจอเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะว่ามันมี quest ตรงนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าในแผนที่ในอะไรมันก็ไม่มีเครื่องหมายบอกด้วยนะฉะนั้นนะครับพอเรามาเจอ NPC คนนี้เนาะเราก็มากดคุยได้เลยนะครับจากนั้นเราก็จะได้กระดาษคำใบ้มา2อันนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆอยากลองหาเองอยากได้ความท้าทายความสนุกเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปวิ่งหาเองตามคำใบ้ก็ได้นะครับกดเข้ามาที่กระเป๋าของเราเนาะมาดูที่กระดาษที่เราได้มาเมื่อกี้นะมันชื่อว่าปริศนาราชาท่อระบายน้ำตอนต้นและก็ปริศนาราชาท่อระบายน้ำตอนจบนะครับพอเราเปิดอ่านเนี่ยมันก็จะมีคำใบ้อยู่นะครับผมมันจะบอกด้วยนะว่าสมบัติของราชาท่อระบายน้ำเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแต่เขาจะไม่ได้บอกแบบชัดเจนนะถ้าเพื่อนๆตีความได้เนาะก็ลองอ่านดูแล้วก็ลองวิ่งหาดูตามนี้นะครับผมส่วนอีกแผ่นหนึ่งก็จะมีคำใบ้เหมือนกันนะครับเนี่ยเขาบอกด้วยว่าข้ามสะพาน4แห่งอะไรแบบนี้นะครับผมมีบอกหมดนั่นแหละนะครับแต่เราต้องตีความให้มันออกไงว่ามันหมายถึงยังไงนะครับแต่ถ้าใครที่ขี้เกียจหาแบบนั้นเนาะก็มาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาวิ่งเก็บนะโอเคทีนี้เพื่อให้มันง่ายนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันนะครับตรงบันไดที่เราลงมาท่อระบายน้ำเนาะพอเรากลับมาอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆวิ่งออกซ้ายมานะครับทุกคน หักขวานะครับผมตรงมาเรื่อยๆเลยแล้วก็หักซ้ายลงบันไดนะครับผมแล้วเราก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยนะนี่นะครับเราก็จะเจอกับ cutscene นะครับผมซึ่งการที่เราจะเจอสมบัติพวกนี้เนี่ยเราจะต้องเจอ cutscene แล้วก็ต้องเจอ trigger ด้วยนะครับ trigger คืออะไรก็คือเวลาที่เราวิ่งไปเนี่ยมันจะมีคำพูดของซอมบี้แมนขึ้นมาที่มุมซ้ายบนนะครับอันนี้ผมจะเรียกว่า trigger นะซึ่งเราจะต้องหา trigger ให้มันเจอทุกจุดนะครับพอเราเจอทุกจุดเสร็จแล้วเนี่ยสมบัติมันถึงจะมีแสงโผล่ขึ้นมานะโอเคมาต่อกันเมื่อกี้พอเราดู cutscene เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆหันซ้ายเข้ามาจากนั้นวิ่งเข้ามาที่ท่อระบายน้ำนะครับหันขวาขึ้นบันไดเข้ามาเนาะแล้วก็หันซ้ายขึ้นบันไดมานะครับแล้วเราก็จะเจอกับ trigger อันแรกเห็นไหมก็จะมีซอมบี้แมนเขาจะบอกเป็นคำใบ้นะว่าเอ้ยรอบๆนี้เนี่ยมันมีสมบัตินะอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้เราก็ออกขวามาอีกนิดนึงนะครับวิ่งมาให้สุดเลยนี่นะครับมันก็จะมี trigger โผล่ขึ้นมาอีกอันนึงเนาะเขาก็จะบอกว่าเราไปกระตุ้นกลไกอะไรสักอย่างนะครับผมทีนี้พอเราได้ trigger 2อันแล้วนะครับให้หันหลังกลับมาเนาะวิ่งกลับไปทางเดิมนะครับหันขวาลงมานะครับผมและตรงมุมนี้เห็นไหมครับสมบัติก็จะโผล่ขึ้นมานั่นเองอันนี้เป็นชิ้นแรกนะตอนแรกที่เราวิ่งมาเนี่ยถ้าเราไม่ไปเปิด trigger ก่อนแสงนี้จะไม่มานะครับทุกคนเพื่อนๆจะมองไม่เห็นเลยนะและสำหรับจุดแรกนี้เราก็จะได้เพชรมาทั้งหมด150เพชรนั่นเองทีนี้ให้เพื่อนๆหันขวานะครับผมแล้วเราก็วิ่งตรงออกไปจุดเดิมได้เลยเนาะวิ่งกลับไปที่จุดเดิมนะครับทุกคนวิ่งออกมาทีนี้หันซ้ายนะครับทุกคนหันซ้ายนี่นะครับอันนี้จะเป็นจุดที่2นะอยู่ใกล้ๆกันเลยกับจุดเมื่อกี้นะครับเราก็เก็บมาอันนี้จะได้มา50เพชรนะจากนั้นให้เพื่อนๆหันขวานะครับผมวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาข้ามสะพานมานิดนึงวิ่งเข้ามาตรงถังตรงนี้นะครับนี่เลยเพื่อนๆก็จะเจอกับ cutscene อีกหนึ่งครั้งนะครับผมใครอยากอ่านเนื้อเรื่องอยากอ่านดูคำใบ้ก็ลองอ่านดูนะจะได้รู้นะครับว่าเราต้องไปยังไงต่อแต่ผมจะกดข้ามไปเลยละกันโอเคพอเราเจอ cutscene ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นบันไดมานะครับผมแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยตรงมุมนี้นะครับถังตรงนี้เนี่ยอาจจะมีสมบัติชิ้นที่3นั่นเองเราก็จะได้มาอีก50เพชรจุดต่อไปนะครับให้เพื่อนๆหันหลังกลับมาเนาะแล้วก็วิ่งหันหลังกลับมานะครับทุกคนเลี้ยวขวาลงบันไดแล้วก็ตรงขึ้นบันไดมาได้เลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมขึ้นมาที่ ชั้นที่2บันไดตรงนี้นะครับจริงๆเพื่อนๆเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปประตูตรงนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อไปเปิดประตูอะไรก็ตามเนาะแต่ถ้าประตูนี้ของใครยังไม่เปิดนะครับมันจะมีวิธีการเข้าไปเปิดอยู่นะก็คือให้เพื่อนๆวิ่งกลับมาก่อนนะครับทุกคนกลับมาจุดแรกตรงนี้เลยนะมาเริ่มจากจุดนี้นะครับมันจะได้ดูง่ายๆเนาะโอเคพอเพื่อนๆกลับมาตรงนี้เสร็จแล้วให้เพื่อนๆวิ่งออกขวานะครับแล้วก็วิ่งตรงขึ้นไปนี่นะครับวิ่งตรงมาเรื่อยๆข้ามสะพานมาเลี้ยวขวาขึ้นบันไดมานะครับผมเลี้ยวขวาลงบันไดมาเลี้ยวซ้ายนะครับวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับทุกคนชิดขวามาเรื่อยๆเลยนะชิดขวามานะครับแล้วก็นี่ครับมันจะมีทางเข้ามาตรงนี้นะเพื่อนๆก็เลี้ยวขวาขึ้นบันไดมานะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสามารถเข้ามาในห้องตรงนี้ได้นั่นเองและเพื่อนๆก็วิ่งมาไขประตูจากด้านในตรงนี้นะและเพื่อนๆก็จะเปิดประตูตรงนี้ได้นะครับผม แล้วพอเพื่อนๆเปิดประตูตรงนี้ได้เสร็จแล้วนะครับก็ให้วิ่งออกขวามานะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมเพื่อมาเข้าประตูตรงนี้และก็เหมือนเดิมนะครับถ้าประตูตรงนี้ของเพื่อนๆมันยังไม่เปิดนะครับให้เพื่อนๆวิ่งหันหลังกลับไปก่อนนะเราจะกลับไปจุดเดิมกันนะครับพอเราเจอหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยให้เราหันซ้ายนะครับเข้ามาประตูตรงที่เราเปิดเมื่อกี้เนาะให้เราวิ่งเข้ามาทางซ้ายมือตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นบันไดมานะแล้วก็วิ่งตรงยาวๆเลยนะครับจากนั้นให้เราเลี้ยวขวานะครับตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถมาเปิดประตูนี้ได้นั่นเองและพอเพื่อนๆเปิดประตูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็วิ่งกลับหลังมานะแล้วก็ออกซ้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็จะมาเจอกับ cutscene อีกทีนึงนะก็กดข้ามไปได้เลยหรืออยากอ่านเนื้อเรื่องก็ตามสะดวกนะพอดู cutscene เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กระโดดลงมาด้านล่างจากนั้นออกมาทางซ้ายมือนะครับผมวิ่งมานะครับตรงนี้เราจะเจอกับ trigger ที่อีกทีนึงนะซึ่งตรงนี้ก็จะมีสมบัติเกิดขึ้นมาให้เราเก็บนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่4เนาะเราก็จะได้มาอีก150เหรียญนะครับทีนี้ก็ให้เพื่อนๆหันขวาเนาะแล้วก็วิ่งออกไปตามอุโมงค์ได้เลยนะจากนั้นออกซ้ายมานะครับผมแล้วก็มาตรงสะพานเล็กๆตรงนี้นะครับเราก็จะเจอกับ trigger จุดที่1นั่นเองต่อไปก็ให้เพื่อนๆวิ่งตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวานะครับแล้วก็มาสะพานอันที่2นะตรงนี้ก็จะเป็น trigger จุดที่2แล้วก็วิ่งตรงมาอีกนะครับมาตรงสะพานเหมือนเดิมตรงนี้เพื่อนๆก็จะเจอกับ trigger จุดที่3แล้วก็วิ่งตรงมาสะพานนะครับอันนี้ก็จะเป็น trigger จุดที่4แล้วพอเพื่อนๆเจอ trigger ทั้ง4จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆวิ่งออกมาทางซ้ายมือนะที่มุมตรงนี้นะครับที่มีลังวางซ้อนกันอยู่เยอะๆเนี่ยก็จะเจอกับสมบัติจุดที่5นั่นเองก็จะได้มาอีก50เหรียญนะครับผมโอเคพอเราเก็บครบทั้ง5จุดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราวิ่งไปส่วนต้นน้ำได้เลยเนาะก็ออกซ้ายมานะครับวิ่งขึ้นบันไดมาเรื่อยๆเลยแล้วก็มาขึ้นบันไดอีกทีนึงนะครับเพื่อไปในส่วนของต้นน้ำนั่นเองโอเคครับพอเราขึ้นมาในส่วนของต้นน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็วิ่งออกขวาขึ้นบันไดมาได้เลยนะฮะจากนั้นวิ่งตรงมาก่อนนะครับทุกคนเพื่อมาเข้าสู่ cutscene นั่นเองจากนั้นเราก็ดู cutscene ให้จบเนาะแต่ว่าผมขอกดข้ามไปเลยนะทีนี้เราก็วิ่งกลับมาจุดเดิมก่อนนะครับแล้วก็ออกขวามานะครับทุกคนวิ่งขึ้นบันไดมาตรงนี้นะครับนี่เราก็จะมาเจอกับ cutscene อีกจุดหนึ่งนั่นเองนี่ครับผมซึ่งจุดนี้สังเกตง่ายๆนะครับก็คือมันจะมีฝาท่ออยู่3อันนะก็คือ1 2แล้วก็3นะครับสมบัติอันแรกที่เราจะหาเนี่ยก็คือจะอยู่บนฝาท่อประมาณนี้นะครับผมโอเคจากนั้นให้เราวิ่งหา trigger ก่อนนะครับ trigger อันแรกนะฮะอยู่ตรงถังน้ำมันตรงนี้นะจากนั้นก็วิ่งออกขวามานะครับทุกคนพยายามวิ่งหา trigger อีกจุดหนึ่งเนาะนี่อีกจุดหนึ่งนะครับเมื่อกี้อยู่สักประมาณบริเวณนี้นะตรงเส้นนี้ไม่ก็ตรงกลวยนะครับทุกคนไม่มั่นใจว่าโดน trigger จากตรงไหนเหมือนกันเมื่อกี้นะแล้วก็หา trigger ก่อนนะครับโอเคน่าจะเจอสักประมาณ2จุดแล้วนะครับทุกคนแล้วทีนี้เราก็วิ่งมาท่อตรงกลางนะครับมันมี3อันเนาะท่อตรงกลางเนี่ยด้านบนนะครับเห็นไหมก็จะมีสมบัติชิ้นแรกนั่นเองนะครับผมก็จะได้มา50เพชรนะพอเก็บจุดนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราวิ่งตรงมาเลยนะครับผมแล้วก็เลี้ยวขวา ขึ้นสะพานมาเนาะแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับและเลี้ยวขวาอีกทีนึงเนาะแล้วก็จะมีจุดให้กระโดดลงไปด้านล่างอยู่นะกระโดดลงมาก่อนนี่นะครับแล้วก็จะมากระตุ้น trigger อีกทีนึงนะครับผมจากนั้นก็ให้เพื่อนๆกระโดดลงมาด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็หันซ้ายมาวิ่งตรงมานะครับทุกคนบริเวณ warning ตรงนี้นะครับที่เป็นตาข่ายเนาะก็จะเจอกับจุดที่ 7 ได้มาอีก50เพชรแล้วก็หันหลังนะครับวิ่งข้ามสะพานกลับมาเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆที่มุมตรงนี้นะครับก็จะเจอกับสมบัติจุดที่8นะครับผมอันนี้ได้มา150เพชรเลยเยอะมากๆจุดต่อไปให้เราหันหลังกลับมานะครับแล้วก็วิ่งกลับไปทางเดิมนะเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานมาอีกทีนึงทีนี้เราก็หักซ้ายนะครับผมวิ่งตรงบันไดขึ้นมากลับมาตรงสามท่อตรงนี้เหมือนเดิมเนาะทีนี้ให้เราวิ่งตรงมาเรื่อยๆก่อนนะครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปด้านในตรงนี้เนาะแต่ว่ารอบนี้ให้เราหันซ้ายนะครับลงบันไดมานะแล้วก็ตรงนี้จะมีจุดให้กระโดดลงไปนะครับถ้าเราวิ่งมาเนี่ยจะเข้า cutscene นะพอดู cutscene เสร็จแล้วให้เราหันหลังกลับมานะครับจากนั้นให้วิ่งออกมาทางซ้ายมือนะแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆตรงนี้จะมีจุดกระโดดอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับเราก็เดินเข้ามาได้เลยก็จะเจอกับ trigger อีกอันนึงนะครับผมแล้วก็ให้เรากระโดดลงไปด้านล่างได้เลยนะครับวิ่งตรงมาที่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับเราก็จะเจอกับสมบัติจุดที่9เนาะได้มาอีก150เพชรนะครับผมเก็บตรงนี้เสร็จแล้วให้เราหันหลังกลับมานะครับจากนั้นก็วิ่งตรงมาเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานเล็กนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาอีกทีนึงตรงมาเรื่อยๆข้ามสะพานมาหักขวาเลยก็เลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้มีจุดอะไรสักอย่างเนาะก็เก็บมาด้วยนะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้เก็บเลยแต่ว่าเก็บไว้ก่อนก็ดีนะครับทุกคนโอเคจากนั้นเราก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็หักขวานะวิ่งมาตรงนี้เราก็จะเจอกับ cutscene อีกทีนึงนะครับดู cutscene จบแล้วให้เราหักขวานะครับผมเข้ามามุมนี้จะเจอ trigger อันแรกจากนั้นวิ่งไปฝั่งตรงข้ามก็จะเจอ trigger จุดที่2แล้วทีนี้ก็ให้เราหันหลังนะครับผมแล้วก็เลี้ยวมาอีกมุมด้านล่างตรงนี้นะครับเราก็จะเจอกับสมบัติจุดสุดท้ายนะครับเป็นจุดที่10นั่นเองเราก็จะได้มาอีก50เพชรนะและมันก็จะขึ้นว่าเราหาสมบัติครบทั้งหมดแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะได้ความสำเร็จมาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูความสำเร็จกันดีกว่านะว่าเมื่อกี้เป็นความสำเร็จอะไรนะครับกดเข้ามาที่ความสำเร็จแล้วก็เลือกเรื่องราวทุกสรรพสิ่งความสำเร็จที่เราได้มาเมื่อกี้ก็คือความสำเร็จหาเจอจนครบได้ยังไงนะครับก็จะเป็นการตามหาสมบัติของราชาท่อระบายน้ำทั้ง10จุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้มาอีก10เพชรฟรีเนาะโอเคทีนี้ให้เรากลับไปคุยกับ NPC คนแรกๆเลยนะครับที่เรารับมาตั้งแต่ตอนแรกเนาะเพื่อเป็นการจบ quest นั่นเองนะโอเคก็กลับมาถึง NPC แล้วนะครับทุกคนทีนี้เราก็วิ่งมาส่ง quest ได้เลยเนาะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ quest ลับทั้งหมดของวันนี้นะเพชรที่เราได้มา รวมๆกันทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ประมาณ 900 เพชรพอดีนะครับทุกคนซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะใครที่กำลังขาดเพชรในการสุ่มตัวละครอยู่นะครับหรืออยากจะเก็บเพชรเพื่อสะสมไว้เนี่ยก็อย่าลืมแวะมาทำ quest นี้กันด้วยนะใช้เวลาทำไม่นานนะครับถ้าเพื่อนๆหาเองเนี่ยนานแน่นะแต่ถ้าวิ่งตามที่ผมพาวิ่งเนี่ยแป๊บเดียวก็เก็บได้ครบทุกจุดแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ